สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชจากช่อง ลุงป่องมงคลชื่อภาษาไทยนะครับ และอีกหนึ่งช่องที่ผู้ติดตามเยอะคนดูเยอะนะครับลุงป่องมงคลม่วนอีหลีจะบันทึกไปด้วยเรื่องราวของ หมอลำ เรื่องราวของลูกทุ่งเรื่องราวของ คนชอบแนวเพลงอินดี้นะครับเพลงอินดี้ก็คือลูกทุ่งอีสานนี่แหละนะครับมีสำเนียงไทยด้วยมีมีอีสาน ปนกันไปด้วยนะครับเขาเรียกว่าลูกทุ่งอินดี้ ลูกทุ่งรถแห่อะไรอย่างนี้นะครับ อีกหนึ่งช่องสำคัญสำคัญเลยคือเป็นช่องข่าวล้วนๆนะครับสำนักข่าวพลเรือนนะครับ โดย มงคลประดิษฐ์ค่ายนี่แหละเป็นผู้ดูแลอยู่ทั้งสามช่องและแอปไลน์อีกสิบ สิบประมาณสิบแปดแอปนะครับประมาณสิบแปดแอป นะครับ วันนี้เราจะอยู่ช่องข่าวนะครับ ข่าวล้วนๆข่าวแท้ๆข่าวอย่างเดียวข่าวอย่างเดียวไม่มีอะไรปนนะครับ ก็ จะฟังข่าวกันแล้วกันวันนี้นะครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับเมื่อเมื่อวานนี้วันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นการที่ ทาง ทีมงาน พัฒนาปรุใหญ่นะครับพัฒนาปรุใหญ่น่าจะไม่ผิดนะชื่อ ครับได้ชนะการเลือกตั้งมาเมื่อวันที่สิบเอ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละนะครับ เออ น่าจะเดือนผิดนะขออภัยวันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเป็นวันเลือกตั้งท้องถิ่นคือเทศบาลตำบลและเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับ ก็ผ่านเสร็จสิ้นมา โดยตำบลปะรุใหญ่นะครับก็ทำการ เขาเรียกว่าผ่านการเลือกตั้งมาแล้วกันเนาะผ่านการเลือกตั้งมาเบ็ดเสร็จนะครับชนะมาได้เข้าบริหารเทศบาลตำบลปะรุใหญ่ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละนะครับก็ได้เข้า สภาเป็นครั้งแรกโดยการ เขาเรียกอะไรเปิดสภาโดยนายอำเภอ เมืองนครราชสีมานะครับ เพราะว่านายอำเภอเมืองนครราชสีมานี่เป็นผู้ดูแลสูงสุดนะครับของเทศบาล ในอำเภอเมืองนะครับทั้งหมดรวมทั้งเทศบาลตำบลปรุใหญ่ด้วยนะครับก็เลยเปิดสภากันเปิดสภาเพื่ออะไรครับเปิดสภาเพื่อ การจะมีสภาก็ต้องเปิดสภามาเพื่อที่จะเรื่องจริงๆก็คือเปิดสภาเพื่อ มาเลือก ตั้งนะครับมาเลือกตั้งเลือกตั้งก็คือการ ยกมือนะครับเปิดแบบเปิดเผยนะครับในสภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่นะครับเมื่อวานนี้วันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งเป็นต้นต้นไปนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็เลือกประธานสภานะครับเพื่อที่ทำหน้าที่สภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่ นะครับผลการเลือกตั้งมาเลือกตั้งนะครับเขาใช้คำว่าเลือกตั้งนะครับในสภาไม่ได้แต่งตั้งนะครับฟังทีละประเด็นประเด็นนะครับแล้วแต่งตั้งคือแต่งตั้งเลือกตั้งคือเลือกตั้งเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมนะครับข้อกฎหมายของอาการเมืองท้องถิ่นนะครับเปิดสภาเพื่อเลือก ประธานสภานะครับเทศบาลตำบลปรุใหญ่ ด้วยการยกมือเขาเรียกว่าเลือกตั้งแบบเปิดเผยนะครับถ้าแบบลับก็จะเหมือนที่เราใส่บัตรลงไปในกล่องนั่นแหละนะครับแบบลับมีแบบเปิดเผยแบบลับหรือจะมีอีกหลายๆแบบก็ว่ากันมา แต่นี้เลือกตั้งโดยเปิดเผยโดยการยกมือขานรับนะครับตอบรับมา ก็เป็นว่าเป็นอันว่า ท่านประธานสภาที่ถูกเลือกเมื่อวานนี้นะครับที่สภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่ ได้รับการเลือกตั้งนะครับได้รับการเลือกตั้งนะครับอย่าไปไปไปพูดผิดนะครับเลือกตั้งก็คือเลือกตั้ง นะครับแต่งตั้งคือแต่งตั้งคนละอย่างกันนะภาษาไทยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วความหมายก็ไม่เหมือนกัน เป็นอันว่าเลือกตั้งประธานสภาด้วยการเห็นชอบของสภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่นะครับได้นายวัฒนาสินปรุนะครับเป็นประธานสภา เทศบาลตำบลปรุใหญ่นะครับสำหรับรองประธานสภาก็คือนายณัฐพลปิ่นเพชรนะครับ ณัฐพลปิ่นเพชรนะครับได้รับเลือกเป็นรองประธานสภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่นะครับ การเลือกตั้ง ก็จะมีดังนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มันจะเป็นการที่จะมีประธานสภามีสภามีเลขาสภาด้วยนะครับเลขาสภา ผมก็ไม่ได้จดชื่อมานะครับเพราะเลขาสภานี่มันกำหนดเลยว่าจะต้องเป็นข้าราชการนะครับเป็นข้าราชการในเทศบาล ตำบลปรุใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลัดเทศบาลนะครับ หรือจะเป็นรองปลัดเทศบาลซึ่งดูดูเอาผมเอาตรงๆดีกว่า ดูดูว่าใครจะอยู่นานไหม เพราะว่าสภานี้เกิดขึ้นมาสภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่เนี่ย จะต้องดำเนิน การถึงสี่ปีเต็มๆนะครับ สี่ปีเต็มๆก็ต้องดูก่อนว่าใครจะอยู่นานไม่อยู่นานไม่ใช่แต่งตั้ง แล้วเขาไม่อยู่นะครับก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่อีกมาตั้งใหม่อีกนะครับสำหรับเลขาสภามีนะครับเป็นข้าราชการนะครับเป็นข้าราชการ คือไม่น้อยกว่าปลัดเทศบาลหรือรองปลัดเทศบาลนะครับหัวหน้าฝ่ายหัวหน้ากองไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยผมพูดเรื่องกฎหมายให้ฟังเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจในเรื่องกฎหมายนะครับ ส่วน อาจจะปฏิบัติงานได้นะผมพูดเรื่องสภาเปิดแล้วนะครับก็ไอ้นั่นเป็นเป็นเป็นเรื่อง เขาเรียกว่า อื่นๆได้นะครับเข้าสภากันไปแล้วก็มีการ อมอบขีดนะครับขีดคือขีดเนี่ยตรงเนี้ยบนบ่านะครับ ขีดบนบ่ามอบขีดมอบมอบตำแหน่งให้นะครับ ก็โดย บุคคลภายในโดยเฉพาะน่าจะเป็นนายอำเภอนะครับเป็นผู้ผู้มอบให้ผู้ผู้ผู้เขาเรียกว่าข้าราชการสูงสุดที่ดูแลเทศบาลตำบลปรุใหญ่นะครับก็จะมอบขีดมอบอะไรให้เป็นรายบุคคลก็ ก็มันก็จะมีทั้งหมดสิบสองคนนะครับสทสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ คือเทศบาลตำบลจะมีสองเขตด้วยกันเขตละหกคนนะครับผมจะไม่พูดเบอร์แล้วนะผมพูดว่าหกคนนะครับรวมก็เป็นสิบสองคน ก็จะมี ประธานสภา ประธานสภาก็เนี่ยมาจากการการเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนี่แหละนะครับสองท่านนะครับก็รวมเป็นสิบสองคนด้วยกันนะครับแล้วก็มีท่านนายกนะครับจะถูกต้องถูกมอบ อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ ขีดบนบ่านี่แหละเอาเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆแล้วกัน แล้วส่วนจะแต่งตั้งผมจะพูดเรื่องแต่งตั้งแล้วนะพอนายกเปิดสภาได้แล้วมีประธานสภาแล้วมีรองประธานสภาแล้ว นะครับ ประธานสภาก็จะขึ้นปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับ โดยนายวัฒนาสินปรุนะครับเป็นประธานสภานะครับเปิดประชุมสภานะครับ ตอนนี้ถ้าจะแต่งตั้งก็แต่งตั้งได้เลยเขาเรียกว่า ประชุมเรื่องอื่นๆไงมีจะมีอื่นๆด้วย ก็เป็นการแต่งตั้งรองนายกนะครับเทศบาลตำบลก็จะมีรองนายกสองท่านด้วยกันนะครับ ไม่ต้องไปเรียกว่าเขตแล้วครับรองนายกนี่คือดูแลทุกทั้งตำบลนั่นแหละครับทุกหมู่บ้านมีสิบห้าหมู่บ้านสิบแปดหมู่บ้านอะไรก็ทั้งตำบลเลยครับอย่าไปแยกอย่าไปแบ่งนะครับไปแบ่งกันเองแล้วมันไม่ไม่บางทีก็แบ่งแบ่งกันว่าเขตหนึ่งเขตสอง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันไม่ใช่นะครับก็ต้องดูแลทั้งหมดนะครับเพราะว่ามาจากการเลือกตั้งนะครับของประชาชนทั้งตำบลไง อย่าไปแบ่งเขตกันมันเหมือนทำไปให้ทะเลาะกันนะครับ อ่าไม่แบ่งนะครับก็ดูแลทั้งหมดแจ้งแจ้งเหตุต่างๆก็ต้องแจ้งได้หมดเอารองนายกคนที่หนึ่งก็นายสมบัติสิทธิสมนะครับรองนายกคนที่สองก็คือนายสมมิตรแหลมจบกนะครับ สำหรับ ที่ปรึกษา นายก นะครับที่ปรึกษานายก เทศบาลตำบลปะรูใหญ่ก็คือนายสุพลโนใหม่นะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งนี่สำคัญที่สุดเลยครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปะรูใหญ่ก็คือ นาย สุภเศรษฐ์ สิริพงษ์พิริยะนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอไปด้วยครับเดี๋ยวอ่านย้ำให้ครับเลขานายกนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลปะรูใหญ่นาย สุภเศรษฐ์ สิริพงษ์พิริยะนะครับนี่ครับคือการแต่งตั้งทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเรื่องการแต่งตั้งนี่มันก็ก็จะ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 มีดังที่ผมผมเรียนให้ท่านทราบนะครับคือเลขานายก ที่ปรึกษานายกรองนายกนะครับทั้งสองท่านนี่นี่เป็นการแต่งตั้งมานะครับซึ่งไม่ต้องอยู่ในสภาก็ได้จริงๆอ่ะจะแต่งตั้งกันมาจากบ้านก็ได้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือก็มายื่นทางเทศบาลเลยหลังจากเปิดสภาเลือกตั้งประธานสภารองประธานสภาเลขาสภาเสร็จก็จะมีสำคัญสำคัญอยู่คือประธานสภานะครับต้องมาจากการเลือกตั้งภายในภายในก็คือโดย สมาชิกสภาเทศบาลสิบสองคนนะครับ คนอื่นไม่เกี่ยวนะครับแขกรับเชิญก็ไม่เกี่ยวนะครับไม่มีสิทธิ์ยกมือสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายต้อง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 อยู่ตรงนี้ใครจะให้ใครเป็นประธานสภาใครเห็นชอบที่จะให้ใครเป็นรองประธานสภานะครับ เลขาสภาเนี่ยผมก็เรียนแล้วว่ามาจาก ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาลนะครับ เนี่ยสองตำแหน่งนี้แหละแล้วแต่ใครที่จะเหมาะสมหรือใครจะอยู่ต่อนานๆจนปลดเกษียณที่เทศบาลตำบลปรุใหญ่อันนี้ผมพูดพูดตรงๆให้เข้าใจนะครับเพราะบางคนว่าอ้าวทำไมไม่เอาคนนั้นล่ะคนนี้เรา อายุราชการคนเรามันหกสิบปีเทศบาลก็ไม่ใช่มีเทศบาลเดียวที่นี่มันก็จะย้ายไปเรื่อยไปตรงโน้นตรงนี้ที่จะดีกว่าที่จะอะไรกว่าเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับตรงนี้ต้องบอกให้ความให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เข้าใจนะครับบางเทปเนี่ย นะครับมาไม่ตรงประเด็นข้อกฎหมายนะครับของสภาเทศบาลเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครระเบียบเดียวกันครับไม่ต้องถามเลยนะครับระเบียบเดียวกันเป๊ะอย่างเงี้ยต้องเปิดสภาให้ได้เพื่อแต่งตั้งเออเพื่อเลือกตั้งขออภัยเพื่อเลือกตั้งในสภาโดยการยกมือนะครับส่วนมากจะโดยการยกมือโดยการ อ่าเขาเรียกว่า ให้คะแนนเลือกตั้ง อ่าโดยเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้การการเลือกตั้งโดยที่แบบแบบเปิดเผยนะครับไม่ใช่แบบลับแบบลับก็คือต้องใส่หีบแหละเลือกมาทีละคนกากาไม่รู้ว่ากาใครกาใครนะนะถ้าถ้ายกมืออย่างนี้จะรู้เลยใครไม่ยกให้ผมเนี่ย ใครไม่ยกให้ผมเนี่ยสมมุติสมมุติใครไม่ยกให้ผมเนี่ยจะรู้ทันทีเลยนะครับใครไม่เห็นด้วยกับเราตรงนี้ เลยต้องแจ้ง นะครับแฟนๆ หรือพี่น้องทุกคนนั่นแหละครับทุกที่นะครับทั่วประเทศไทยเอาแค่ประเทศไทยก่อนนะท่านที่ดู YouTube ผมอยู่ช่อง สหรัฐอเมริกาก็มีใครก็มีรอบนอกก็มีเขมรก็มีอ่าลาวก็มีนะครับก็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 ไม่ไม่เหมือนกันแต่ท่านก็ชมไว้ก่อนได้นะครับเพราะว่ากฎหมายจะไม่เหมือนกันนะ ในประเทศไทยจะใช้แนวนี้แนวที่ผมกล่าวกล่าวและพูดถึงให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้เข้าใจตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากว่ากฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเปลี่ยนไปนั่นอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนมันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแต่นี้มาเข้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมจะพูดปิดท้ายตรงนี้ไว้ให้ว่าที่เปิดประชุมสภากันแล้วเลือกตั้ง ประธานสภาแล้วรองประธานสภาแล้วมีเลขาสภาแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะว่าเพิ่งเมื่อวานเพิ่งเพิ่งเพิ่งประชุมกันนะครับ เป็นทางการตอนนี้มันก็จะมีหนังสือออกก่อนนะครับ บางคนไม่เข้าใจแล้วไปบอกว่ามาแล้วทำงานได้เลยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ มันอยู่ในกรอบไม่ไม่เกินสิบห้าวันที่จะต้องมาเปิดสภานะครับ มันไม่เกินนั้นตามกฎหมายนะครับ หลังจากวันที่นับจากวันที่กกต.นะครับกกต.ประกาศรองรับ ประกาศรองรับแล้วครับ นับภายในสิบห้าวันจะต้องมาเปิดสภา เพื่อเลือกตั้งประธานสภา เลขาสภา และรองประธานสภาและก็เลขาสภานะครับสามตำแหน่งเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ เทศบาลปรุใหญ่ก็จะเปิดให้เป็นทางการทำงานได้เลยก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ใครจะมาเป็นฝันกำลังใจมาเป็นกองเชียร์มาเป็น เอฟ ซี ใกล้ชิดใกล้ตัว